ตีสิบเดย์
วันนี้นะคะน้องซาร่าเขาจะพาไปเที่ยวภาคใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นว่าจะไปปักหมุดหยุดเวลากันด้วย
แน่นอนครับ รายการตีสิบเดย์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้อารมณ์พาไปกับเมืองไทย ห้า ภาค เราไปมาแล้วทั้งอีสานทั้งภาคกลาง วันนี้ไปภาคใต้ครับ
ค่ะ
ไปเกาะพะงันครับ
ว้าว
อืม
เอ๊ะเกาะพะงันที่เขามี full moon party กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะ แล้วมันจะหยุดเวลาได้ยังไงอะคะ
ก็ต้องให้คนอารมณ์ดีอย่างซาร่านลินโฮเลอร์คนนี้ครับ พาไป ปักใต้ปักหมุดหยุดเวลาที่เกาะพะงันครับเชิญครับ
สถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ล้วนมีคำจำกัดความในตัวของมัน คำที่ทำให้เห็นภาพของสถานที่ชัดเจน จนทำให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจเดินทางไปเกาะพะงันก็เช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าพอเอ่ยชื่อเกาะพะงัน ทุกคนแทบจะระบุคำจำกัดความได้ทันที นั่นคือ Full Moon Party แต่ซาร่าเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีสองด้านในตัวของมันเสมอ อยู่ที่เราจะหามันเจอหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ ซาร่ามาพะงัน แต่ไม่ได้มา full moon ซาร่ามาหาที่ปักหมุดหยุดเวลาที่นี่ค่ะ เกาะพะงัน หาดท้องนายปาน เป็นหนึ่งในหาดที่มีชื่อเสียงของเกาะพะงัน แต่ถึงกระนั้นก็ยังถือได้ว่าเงียบสงบสำหรับคนที่ไม่ต้องการความพลุกพล่านจากผู้คน เท่าที่ซาร่าสอบถามชาวบ้านแถวนี้ได้ข้อมูลว่า คนไทยมาเที่ยวน้อยมากๆ ส่วนมากก็จะมาที่หาดริ้นในช่วงฟูลมูนเท่านั้น ผู้คนที่ซาร่าพบเจอจึงเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมด ก็ได้ความรู้สึกดีไปอีกแบบ ที่เราได้หยุดเวลาเพื่อใช้มันแลกเปลี่ยนรอยยิ้มและความสุขกับผู้คนที่เราไม่เคยได้พบกันมาก่อน น้ำตกธารเสด็จเป็นน้ำตกที่รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสรวมทั้งหมดถึง สิบสี่ ครั้ง และทรงโปรดให้ช่างสลักปีที่เสด็จไว้ตรงชะง่อนหินทุกครั้ง น้ำตกธารเสด็จนี้ ชาวเกาะพะงันถือกันว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะนอกเหนือจากรัชกาลที่ห้าแล้ว ต่อมายังปรากฏว่ารัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด และในหลวงรัชกาลปัจจุบันก็เคยเสด็จที่น้ำตกแห่งนี้เช่นกัน ซึ่งช่วงหน้าฝนน้ำตกแห่งนี้จะมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง อาจจะคิดว่ามาเกาะพะงันต้องมาปาร์ตี้อย่างเดียว แต่ที่นี่ยังมีส่วนของความสงบเงียบอีกอยู่นะคะ นั่นก็คือที่หาดธารเสด็จแห่งนี้ค่ะ เงียบสงบมากๆซะจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็ได้ยินเสียงคลื่นชัดมากเลยค่ะ ขอโทษที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคืออยากจะบอกว่าตอนนี้ซาอยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้นะคะเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ค่ะแต่ที่นี่คือทะเลแหวกบนเกาะม้านะคะซึ่งตอนนี้น้ำยังขึ้นมาไม่เต็มที่นะคะถ้าน้ำขึ้นมาเต็มแล้วเราจะอดเดินเล่นสวยๆได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรีบดีกว่าค่ะ ต้องเซ็นก่อนใช่ไหมคะ
ครับต้องเซ็นชื่อก่อนครับลงทะเบียนก่อน
โอเค อ้าวสวัสดีค่ะ พี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ใช่ไหมคะพี่ชื่ออะไรคะ
ที่ชื่อวรวิทย์ครับผม
พี่วิทย์หนูได้ข่าวว่าที่อุทยานเนี่ย มีจุดชมวิวที่สวยมากสามร้อยหกสิบองศา
ชื่ออุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงันครับอุทยานที่เตรียมการประกาศครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ประกาศ
ยังไม่ประกาศ
ก็ถือว่าไม่ค่อยมีคนไทยมาเลย
คนไทยน้อยครับ
ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะคะที่มาขึ้นไปไกลไหมคะ
ประมาณสักสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเบาๆครับ
หายเหนื่อยครับไปเจอวิวที่สวยๆ
และเราก็ได้เดินมาประมาณสองกิโลแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลหรือว่าอีกหนึ่งกิโลครึ่งนั่นเองนะคะที่เราจะต้องเดินขึ้นไปบนยอดเขานะคะจะเหนื่อยนะคะแต่เหนื่อยนิดๆค่ะเหนื่อยใน เย้ ไปสิ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ว้าว โห โห นี่คือหมุดนะคะที่ปักอยู่บนยอดสูงสุดของเขาหลาแห่งนี้นะคะนั่นหมายความว่าตรงนี้ก็คือจุดที่สูงที่สุดบนยอดเขาแห่งนี้นั่นเองซาร่าผู้พิชิตเขาหลา
ในชีวิตจริงของคนเราไม่มีใครหยุดเวลาเอาไว้ได้ และไม่มีใครสามารถเร่งหรือชะลอเวลาได้เช่นกัน ที่เราทำได้ก็คือการจัดการกับความรู้สึกของเราเอง สุข ทุกข์ ทำให้เวลาที่คงที่นั้นดูช้าหรือเร็วขึ้นมาได้ ความสุขทำให้เวลาดูเคลื่อนไปเร็วกว่าความทุกข์เสมอ แต่ถ้าใครสามารถค้นหาวิธีที่ทำให้ความสุขเคลื่อนผ่านไปช้าๆได้ ก็คงเป็นคนที่น่าอิจฉาในการใช้ชีวิตคนหนึ่ง และซาร่าคิดว่าการเดินทางท่องเที่ยวมายังที่ที่สงบและสวยงาม น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเราปักหมุดหยุดช่วงเวลาแห่งความสุขให้อยู่กับเราได้เป็นอย่างดี
อย่าลืมนะครับ กด Subscribe มาเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับ twenty twenty Entertainment ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสที่จะหัวเราะพร้อมไปกับพวกเรา
ใช่แล้วค่ะ